มันก็ดีคือกัน
นี่แป้งฝุ่นอันนี้อันนี้ผสมรองพื้นด้วย
อันนี้ผสมรองพื้นได้วัยรุ่นเขาใช้อืม
บีบี
เอาบัดทีนี้เธอก็
อ่าเริ่มต้นทำไงวิธีแต่งหน้า
วิธีแต่งหน้าเธอก็อืมไปล้างหน้าตั่ว
ในการแต่งหน้าคะ
ครีมรองพื้น
ล้างหน้าแล้วจ้ะทำไง
ใช้ครีมรองพื้น
ใช้ครีมรองพื้น
อืม แล้วก็ทาแป้งเลยจบ
ทาแป้งเลยเอาแป้งฝุ่นเนี่ยเออเราชอบแป้งฝุ่นเนี่ย
เออแป้งฝุ่น อืม
แค่นี้เอง
อันนี้แป้งแข็งบ่ต้องใช้อันนี้มาให้เบิ่งซื่อว่านี่ก็เอิ้นแป้งแข็ง
อืมมันต่างกันยังไงแข็งกับฝุ่น มันอยู่ได้นานใช่ไหมแป้งแข็งอะ
อันนี้อยู่ได้นานกว่าแป้งฝุ่นอืม
อ๋อก็คือทั้งวันเลย
อันนี้มันผสมอันนี้แล้ว บี บี นี่นี่ถ่ายรูปไปซื้อเลยมันจะสี
บีบีคือรองพื้น
อืม
อ่าโอเค
ถึง ก็คือใช้แป้งชนิดเดียวจบเลยก็สิ ต่างจากผิวอันนี้บ่ต่างจากผิวอันนี้บ่
อืมหาก็สินวล
อืมสิเป็นจั่งซี้ บัดนี้ บัดนี้เอาอันนี้ใส่บัดนี้ เอาแป้งอันนี้ใส่ แป้งอันนี้ เด็กน้อยวัยรุ่นสิมักใส่ เอาแป้งอันนี้มาใส่ มันก็มันก็มันมันบ่นวลคือแป้งอันนี้แหม ของ Covermark แหม แป้งฝุ่นนี่เห็นบ่มันก็สิได้สีผิวจั่งซี้
อืม
อืม นี่ ต่างกันต่างกันกับอันนี้บ่นี่นี่
จางอยู่
นี่แหละเขาแต่งหน้าหน้าเขาสิเป็นจั่งซี้ เด้ บัดนี้ถ้าสมมุติว่าอยากได้หน้าอยากได้ทาแก้มจั่งซี้นะ ทาแก้มก็อันนี้รูจเนาะ ทาแก้มจั่งซี้ แก้มก็สิแดงจั่งซี้
อ
ส่วนืแก้มน่ะเห็นบ่ล่ะ
ม
จะลองมาเบิ่ง นี่ ต่างกันบ่ผิว
อืมต่างกัน
เออ ผิว บัดนี้วิธีเช็ดออก หลังจากใส่มาแล้วสิอาบน้ำเด้อถ้าบ่เช็ดออกนี่เป็นสิวเลยเดะ
มันอุดตัน
อุดตันเลยอืม เขาจะต้องมีครีมล้าง
นี่ครีมมิ่งครีมมิ่ง
อันนี้มันเป็น มันเป็นคลีน มันเป็นน้ำนม นี่ ฉันก็สิมาเช็ดออกเดะเนี่ยเช็ดน้ำมันให้ออก ใช้สำลีมาเปลือง เสียเวลาอีก แต่มันก็สวย นี่เด้เห็นบ่เช็ดออกไหม
อืม
ก็กลายเป็นผิวอะธรรมดาแล้ว ถ้าถ้าไม่เอาเอาน้ำละมันไม่ล้างออกไหม เห็นบ่ต่างกันอันเดียวกันบ่กัน
อืม
อ่า นี่ไง เช็ดออกแล้ว นี่ไงพวกแป้งทั้งหลายแหล่ที่ทา
อ๋อก็คือมันออกง่ายว่างั้นเถอะ
ง่ายรีมูฟออกง่าย หน้าก็จะสะอาด ไม่มีรูขุมขน
แล้วถ้าเราเอาแป้งฝุ่นทาต้องใช้เช็ดไหม
ก็ไม่ได้เช็ดล้างหน้าเฉย
ล้างด้วยสบู่เฉยๆเนาะ
อืมล้างด้วยสบู่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเธอต้องมีผลิตภัณฑ์นี้กับแป้งฝุ่น นี่แหละเธอทาแป้งฝุ่นก็เข้าหน้าแล้วแค่นั้น
อืม โอเค
ก็ต้องไปแต่งหลายก็คือแต่งให้มันเป็นธรรมชาติวันนี้เธออยากทาหน้าเธอก็ลองเวลาสิทาหน้าก็ยิ้มคือเห็นสิแล้วก็ทาแต่อันนี้
แค่นี้แหละ อืม เพลงอะไรก็
ยิ้มอืมอืม
อืม
แล้วก็ทาตะหนก
อ๋อก็คืออ่า
เออเอาลองทามึง
อ่า อ่า
ลอง ทาตะโหนกแก้มเพราะ
แล้วแต่ โอเค
นี่
นี่คือครีมรองพื้นก่อนแต่งหน้า
บ่แม่นอันนั้นครีมคืออ่านเบิ่งแหม
อันนี้คือหยัง
อ่านแหมภาษาอังกฤษ cleansing แปลว่าหยัง
อ๋อ การทำความสะอาดเหรอ
แปลว่า เออครีมทำความสะอาด
อ๋อก็คือหลังใช้
อันนี้ไอ้อันนี้
อันนี้คือ
เป็น เป็นเป็น เนี่ย นี่ฉันลองเฮ็ดจั่งซี้เบิ่งนี่
อ๋อนี่คือ
นี่เด้สมมุติว่าฉันเป็นผดเป็นหยังจั่งซี้ นี่เด้อนี่ฉันเป็นจุดจั่งซี้มันสิอำพรางแหม
อืม
เนี่ยสมมุติมันสิอำพรางเลย อันนี้เขาเรียกว่าครีมรองพื้นนี่ นี่
เนียนเลยนะ
เออ มันสิเนียน มันสิเนียนเลยจั่งซี้นะนะ มันสิพราง เอ่อพวกริ้วรอยหยังต่างต่างเห็นบ่เนียนบ่
เออก็คือมัน
นี่อันนี้คือครีมรองพื้นเออปกปิดได้
ปกปิดได้เลยนะ
เขาจะต้องทำอย่างนี้แหละพวกที่แต่งหน้าอาชีพดี
อืมก็คือทารองพื้นก่อน
บัดนี้ ฉันก็สิเอา แค่นั้นล่ะ
ก็คืออันนี้ก็คือทาบำรุงตอนกลางคืน
ทั้งกลางวันและกลางคืน
ลอรีอัล
อืมทาน้ำหลังมือมันเหี่ยวมือเหี่ยวมือหยังสิ
เด้อ
ก่อนนอนเธอจะต้องทาครีม มือเธอไปทำอะไรมาเธอต้องทา มันเหี่ยวอันนี้ฉันทาดูนี่
เด้อ
อืมมันเฮ็ดบ่ให้เหี่ยว
เออฉันก็ว่าเอามือเธอก็ออกกล้องได้อยู่
นี่เด้ อืม
<laughs> ใช้ได้อยู่
นี่เพราะว่า
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ถ้าฉันทาไอ้เอ่อ Eucerin ตื่นขึ้นมามันสิบวมจั่งซี้เลยเดะบ่บ่เหี่ยวเลย Eucerin มันดีของฝรั่งอืม
Eucerin อ๋อ Eucerin
อืม นี่ไง
สำหรับมือโดยเฉพาะใช่ไหม Eucerin
บ่ทั้งตัว
เออ
ใบหน้าแขนขาลำคอ
ยูเซริน
Eucerin จะเป็น Eucerin E U อ่านว่า Eucerin
อ๋อ Eucerin
อ่า อันนี้ อันนี้ขวดละสองร้อยกว่าบาทไปซื้ออันนี้นำ เพราะว่าเอามาทาหลังมือ ให้มือมัน
นี่เหรอ
อูม สำหรับผิวธรรมดาผิวแห้งเป็นโลชั่น Reduce Skin Sensitive โลชั่นบำรุงผิวเนี่ย สองร้อยกว่าบาท
อืม
แต่ว่าอย่างอื่นแพง อันนี้ฉันซื้อรุ่นแตะเก่าแล้ว Shooting Lotion ผสมโอเมก้าสำหรับผิวแห้ง ฉันก็เอาทาหลังมือ หลังมือหลังเท้า อันนี้เนี่ยสำหรับหน้าที่เป็นจุดเป็นฝ้าไหม spot bright ฝ้าตกกระสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาท อันนี้
ทั้งหมดนี้อยู่ที่
อยู่ร้านอยู่อันนั้น อันนี้เขาสิขายอยู่ในตู้กระจกต่างหาก
อ๋ออยู่อันบิ๊กเคซินจ้ะ
เออ เกียรติศิลป์นี่
อื
body lotion ให้ให้ซื้ออันนี้
ม
body lotion
body lotion
อืมเอามาทามือก่อนนอน
อันเดียวเลยเห็นปะ
ทาหน้าก็ได้ อืม
เด้
อันนี้ส่วนมาก อันฉันฉันทาหน้าฉันฉันทานี่นำนี่ตกกระนี่
อ๋อ
ฉันทานี่แหละฉันใส่เสื้อแขนยาว
เอาแค่ก็ตกกาก็ได้เนาะ spot spotter spotless ก็คือจะไม่มีจุดว่างั้นเถอะ
เออ เกี่ยวกับตกกระเออ spot เออ เนี่ย
spotless
เดียวนี่ไง ใช้นิดเดียว
คือกันแดด
แล้วก็แตะน้ำใบหน้า
เธอก็ใส่ยามออกแดดหรือว่าใส่ตอนเช้า
ทุกเช้าหลังจากทาครีมวันนี้จะต้องทากันแดดทับ
อ๋อ ทากันแดดทับทุกเช้า
เราจะเอาแป้งใส่ เออหน้าฉันก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะ
อืม เออ ก็คนหกสิบแล้วก็ได้สำนี้ก็มีแล้ว
อืม
ก็ใช้ได้อยู่